ต่อเนื่องกันที่เรื่องของราคาปุ๋ยกันบ้างค่ะ หลังจากเข้าสู่ฤดูเพาะปลูกค่ะ ราคาปุ๋ยเคมีปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง พร้อมให้ความมั่นใจเกษตรกรปุ๋ยมีเพียงพอไม่จำเป็นต้องกักตุนค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณี รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยสถานการณ์ปุ๋ยเคมีในประเทศค่ะ ว่าก่อนเข้าสู่ฤดูเพาะปลูกช่วงเดือนพฤษภาคม พบว่าเกษตรกรมีความต้องการใช้ปุ๋ย ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมากรมการค้าภายในค่ะจึงได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทั้งปริมาณและราคา ให้ความมั่นใจว่าปีนี้ปุ๋ยเคมีจะไม่ขาดแคลน เพราะในสต็อกทั่วประเทศมีปุ๋ยจำนวนหนึ่งล้านสองแสนตันค่ะ ซึ่งใกล้เคียงกับปีที่แล้ว และตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ราคาทยอยปรับลดลงอย่างต่อเนื่องร้อยละ สามสิบสองถึงห้าสิบเอ็ด ค่ะ สอดคล้องกับสถานการณ์ในตลาดโลก ราคาปุ๋ยได้ปรับลดลงเป็นไปในทางทิศเดียวกันค่ะ ดังนั้นเกษตรกรไม่จำเป็นต้องกักตุน สามารถสั่งซื้อจากโรงงานได้เลย พร้อมกันนี้ค่ะ กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบราคาปุ๋ยเป็นประจำทุกสัปดาห์ และได้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรสั่งซื้อปุ๋ยจากโรงงานโดยตรงค่ะ ในลักษณะของสหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน เพื่อให้คุ้มค่ากับราคาขนส่งจะได้ราคาที่ถูกลงด้วยค่ะ
รองอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับยังย้ำให้เกษตรกรเนี่ยเลือกซื้อปุ๋ยเคมีจากแหล่งที่เชื่อถือได้ครับโดยตรวจดูสูตรของปุ๋ยแหล่งที่มาที่กระสอบนะครับขณะเดียวกันเนี่ยร้านจำหน่ายปุ๋ยต้องติดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนนะครับหากเกษตรกรถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าพบการจำหน่ายปุ๋ยเนี่ยในราคาที่เกินจริงนะครับโทรไปได้เลยคุณผู้ชมครับโทรสายด่วนกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้านะครับที่จริงกรมการค้าภายในนี่ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะฮะที่เข้ามาดูแลสิทธิและก็ความคุ้มครองให้กับผู้บริโภคนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารที่อยู่ในท้องตลาดการขายปลีกในปัจจุบันนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คืออีกหนึ่งที่พึ่งจำไว้เลยสี่ตัวเลขนี้หนึ่งห้าหกเก้า
ค่ะ อืม แปรรูปด้วยอืม ค่ะ